ที่เจอแฟนคลับคนนึงแล้วหัวใจเต้นแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นตลอดอ่ะ
เออ
มันดูเหนื่อยนะก็หนูต้องแบบกอดมันแล้วแบบ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆตัวสั่นหัวใจเต้นแรงอย่างเงี้ยแล้วก็อยากกระโดดไปเล่นกับเขา
นะฮะก็เลยเป็นสาเหตุที่ EP ต่อไปจะไม่มีแขกรับเชิญนะครับมุกดามโนไปเองนะครับ เพราะว่านางจะเล่นกับซูชินะครับผมติดตามกันได้เร็วๆนี้นะฮะทาง
ค่ะ
Account นะครับเป็น Channel ของ YouTube CS7 HD แต่เราเนี่ยจะมี EP สุดท้ายคือ EP ที่ 7 EP ที่
ใช่
7 ปิดท้ายซีรีส์นี้มุกดา spoil ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ หลังจากซูชิไปแล้วแฟนๆจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์อะไรบ้างใน Star Cam EP ที่ 7 ครับ
เรามีซูมค่ะ กับเป็น
ซูม
ใช่
ฮะอย่าเพิ่งนะเรามีซูมกับ
แฟนคลับ
อ๋อ หุยใจฉันก็แบบลอยไปแล้วนะนึกว่าแบบมุกดาจะซูมกับแฟนคลับแล้วมีแขกรับเชิญอีกคนนึงมา
แฟนคลับ อาจจะมีหรือไม่มี อาจจะมีหรือไม่มีอาจจะมีก็ได้นะคะต้องลุ้น
อุ้ย ไม่มีพิรุธเลยว่ามีแขกรับเชิญอยากให้ใครมาอะ
หนูว่าหนูเนี่ยไม่มีพิรุธพี่อะพิรุธ
เอาหรอ แฟนๆชาวดอกบัวคู่อยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญนะฮะใน EP ที่ 7 ของ Star Cam ปิดซีรีส์นี้มาเป็นแขกรับเชิญซูมของมุกดาไหนลองพิมพ์ชื่อมาสินะฮะ
อืม อืม
อยากให้มีทุกเดือนเลยทุก EP เลยค่ะนะฮะคุณพัชรีนะฮะบอกนี่คุณพัทธิรามาแล้วบอกว่าพี่เข้มโอ้ยใช่เปล่าเข้มช่วงนี้เขางานเยอะนะเขาออกกำลังกายตลอด
<laughs> เออเขาฮอตมากเลยนะช่วงนี้อะ
อุ้ยดูน้อยใจอะเนี่ยน้อยใจปะเนี่ย
ไม่น้อยใจไม่ใจอะไร
เสียงสูงด้วย <laughs> นะฮะ เข้าใจซูชิเพราะพี่ก็เป็นตอนเจอมุกอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับอ่านเฉยๆ <laughs> นี่คุณโอเคโอคาบอกว่าพี่นิวหนวดค่ะ ไม่แน่อาจจะเจอกันก็ได้ แต่มุกดาดูท่าไม่อยากให้พี่มานะครับ
แขกรับเชิญสุดพิเศษ
จะพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวรอได้เดือนธันวาคมนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะกับซีรีส์นะครับผม EP ที่ 7 นะครับเป็น Star Cam นะฮะจากมุกดานรินทร์รักนั่นเองนะครับทิ้งท้ายเดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเนี่ยอยากแจก
อืม
gift set ไง gift set ยังไม่หมดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ทั้งหมดกี่คนเนี่ยเดี๋ยวดูซิโอ้โห
อ่า
4,700 คนแล้วนะฮะเกือบ 4,800 แล้ว ยอดดีมากๆสุดยอดมากทุกคนเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่แจกสดๆดีกว่า
อ่ะ
อะไรมุกดาจะกดจ่ายตังค์เหรอ
หาย หายอีกแล้วเนี่ย
เอานี่จ้ะมือเราก็สนเหลือเกิน
โอ้ย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเกมนี้จะง่ายๆเดี๋ยวพี่ให้มุกดาเขียนเลขหนึ่ง เขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันมานี่อ๋อมีอันนี้ใช่ไหมครับมาเลยครับมาเลยครับนี่ เดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันนะฮะทุกคนมานี่6หรอไม่ใช่26 ไม่ใช่
ยัง ยัง
26 26มันเท่าไหร่มันมากไป
ยัง มันมากไปมันมากไป
26มากไปเอาละ
ลงมาอีกค่ะลงมาอีก
00ถึง25คือเลขอะไรนะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
อู้ 88สูงไป
88สูงไปด้วย
อยู่ประมาณลงมาอีกลงมาอีกค่ะ
88ก็สูงไป เอาละฮะหนึ่งครั้ง
ก่อนนอนเห็นอะไรเราต้องอธิษฐานถ้าเจอเลขนี้
มีคนบอกเลข9ไม่ใช่เธอไม่ใช่เลข9ไม่ใช่09เดี๋ยวทีมงานเรากำลัง อ๋อโอเคโอเค เก็บโค้ดเพื่อมาซื้อดอกบัวคู่จ้า
เฮ้เฮ้เฮ้
มีคนตอบถูกยังมีคนตอบถูกยังมีคนตอบถูกยังอุ้ยแอบเห็นแล้วว่าใครนะใครนะใครนะเอาแล้วเอาแล้วทีมงานเริ่มสั่นละรัวแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะจับชื่อผู้โชคดีที่ตอบใกล้เคียงและถูกและเร็วที่สุดนะครับมาให้เรา เดี๋ยวให้มุกดาเฉลยไปเลยสิคะว่าเลขนั้นคือเลขอะไร
เห็นไหมพอหนูพูดกลางคืนนะเขารู้เลย
เป็นเลขดีเลขเด็ดที่ฉันก็ไม่คิดว่ามุกดาเนี่ยจะเลือกเลขนี้00ถึง99นะฮะเรื่องนี้สำคัญมากต่อดวงดาวนะฮะ เพราะเป็น
หนูเห็นเลขนี้ที่ไรหนูอธิษฐานทุกทีนะ
พูดไม่ได้ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งนะมองไปอย่าเพิ่งนะอันนี้มุกดาตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริง
มุกดาตัวจริงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะฉันเริ่มสับสนนะ
อุ้ย
มองไปมองมา
ตายแล้วแยกไม่ออกเลย
ก็คือเป็นคนดูแลนิวหนวดนะฮะแต่งชุดเหมือนมุกดามากฉันงง <laughs> โอ้ยมุกดาหารจ้ะต้องหารด้วยนะเราอะ
<laughs>
เอาละฮะมาแล้วครับ
มีคนทายถูกแล้วนะคะในนี้
มีคนทายถูกแล้วมุกดาบอก และทีมงานกำลังเลิ่กลั่กนะฮะว่าเรากำลังหาผู้โชคดีที่ใกล้เคียงที่สุดเร็วที่สุดเลิศที่สุดระหว่างนี้มุกดาบอกแฟนๆหน่อยย้ำอีกครั้งว่า กิจกรรม Exclusive สำหรับการซูม
อืม
จะมีขึ้นช่วงไหนอะไรยังไงและเชิญชวนแฟนๆมาร่วมหน่อยครับผม
ค่ะก็จะเป็น EP สุดท้ายนะคะของ Star Cam
ครับ อย่าพึ่งสิไม่ใช่ไม่ใช่มุกดาดูสคริปต์ฉันอีกแล้วเธอพูดของเธอไป
ค่ะ EP สุดท้ายของ Star Cam ค่ะเราก็จะมีกิจกรรมสุดพิเศษก็คือร่วมซูมกับแฟนคลับทุกๆคนนะคะแล้วก็
ครับ
มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาส่วนกิจกรรมต่างๆเป็นยังไงฝากไปติดตามกันในเพจด้วยนะคะ
ครับผมกดไลค์กดแชร์ได้เลยในดอกบัวคู่นะครับทั้งแฟนเพจแล้วก็ร้านค้าดอกบัวคู่ช็อปใน
ค่ะ
Lazada ครับผมและผู้โชคดีนะฮะได้แก่คุณจิ๋วนี่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณจิ๋วนี่บอกว่าเลขคือ 00 และเฉลยก็คือแทนแทนปรึ้งนี่ครับ00จริงๆด้วย
0 0 0 0 ตอนแรกมันมีแค่นี้พอทุกคนงงหนูก็เลยต้องเติมอย่างนี้
00
ไม่เคยอธิษฐานหรอ
คืออะไรอ่ะมุกดาบอกว่าเห็นเลขนี้ต้องอธิษฐานคืออะไรลูก
ในนี้ไม่มีใครเคยอธิษฐานเลยเหรอคะ
ไม่มีอุ๊ยทุกคนตาลอยหมดเลย
จริงปะเนี่ย
ไม่เคยจ้ะ
มันเป็นเทคนิคนะ
มันเป็นความเชื่อของใครหรอ
ของหนูและหลายๆคน
อ๋อเหรอ
พี่กัน
พี่กันด้วยเหรอ
พี่กันยังอธิษฐานเลย
พี่กันอธิษฐาน00เหรอพี่ กันเจอเลข 00แล้วอธิษฐานเหรอ
000 น่ะ ใช่
หรอ
ใช่
อธิษฐานว่าอะไร
ใช่ไงพี่ก็อธิษฐานใช่ปะพี่พยักหน้าใช่ไม่
อธิษฐาน <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ได้ฟังด้วย อธิษฐานก่อนนอนเหรอ ไม่ถึงว่า
หมายถึงว่า
เห็นเลข 00อ่ะ
สมมุติว่าพี่อะจับโทรศัพท์แล้วเอ๊ะอุ้ยเลข000อย่างเงี้ย
3999
อ่ะ
อ๋อ keyword อันนี
ใช่มันจะขึ้น้มาในโทรศัพท์ใช่ไหมนั่นไง
โอเค อ่ะ ยินดีกับคุณจิ๋วนี่ด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆนะพูดถึงการดูเลขโทรศัพท์อันนี้นะขอนอกเรื่องหน่อยนะ
<laughs> มีคนตอบไม่เคยค่ะ
จะบอกว่าอะไรรู้ปะ ทำไมมุกได้ขำอะไร
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย โป๊ะไม่แปลกเพราะพี่ก็ไม่เคยเหมือนกัน นะฮะ
ไม่แปลกใจ
โอ้โห โอเคอ่ะนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะของมุกดานะแต่ว่าไลฟ์เรายังไม่จบนะฮะคุณผู้ชมเรายังมีโปรโมชั่นดีๆปังๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะจากสองสาวแซ่บมาฝากแต่อยากให้มุกดาทิ้งท้ายฝากผลงานแล้วก็ฝากสำหรับพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับของดอกบัวคู่ครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามผลงานของมุกด้วยนะคะตอนนี้มีละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือบ่วงวิมาลาที่ไปรับเชิญนะคะภาคต่อจากโซเวรีแล้วก็ยังไงก็ฝากอันนี้ด้วยค่ะแชมพูแล้วก็ แชมพูแล้วก็ครีมนวดผมสมุนไพรดอกบัวคู่นะคะจะบอกว่าสูตรนี้ดีมากๆเป็นสูตรที่มุกชอบที่สุดเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
เป๊ะและปังมากนะครับวันนี้ขอบคุณมุกดานรินทร์รักนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะฮะโอ้โหเกือบ 5,000 คนทีเดียวนะฮะที่ดูวันนี้บอกเลย่ว่าเป็นเกือบ
ใช
5,000 คนที่โอ้โหแบบว่ามีคุณค่ามีประสิทธิภาพและแข็งแรงมากนะครับอย่าลืมกดทุกอย่างลงเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนกับแบบรถเข็นแล้วอ่ะ
อ่ะ กดรับส่วนลด
ก็อย่าลืม แล้วก็อย่าลืมกดซื้อด้วยนะครับคุณผู้ชมรอติดตามกันได้เลยเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับผมอ่ะครั้งนี้สองสาวพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
สองสาวพร้อมไหมเอ่ยอ่ะพร้อมแล้วนะเรากำลังจะโยนไปแล้ว <laughs> โอเคเตรียมรับนะมุกดาทิ้งท้ายบอกอะไรกับแฟนๆหน่อย ไว้เจอกันเนาะ
ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ EP สุดท้ายของ Star Cam นะคะมาเจอกันเยอะๆค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่งต่อให้กับสองสาวแซ่บจ้า